แม่เหม็นหมู
กลิ่นวัวแบบแรงมาก
แม่หายใจบ่ทั่วท้องละล่ะ
จะไปตดใส่บาลัมหนูที่ล่ะ
ลา
ครับ
เช็คให้แม่หัวใจแม่
โอ้ย โอ้ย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 มาพี่มาพี่มาพี่ มันคือโพดคือโพกหักแท้มันคือโพดคือโพกหักแท้
เอาก็ให้เว้ากับหมอลำแน่
มาลักไฟใส่เขาแต่มีหน้าที่จ้างมาแล้วนางฟังอย่างเดียว
เอาก็จะเว้ากับเพิ่นแน่อยากเห็นเช็ค
โอ้ยนางลง
โอ้ยดาก
เอาบ่แม่นผู้หญิงเป็นหมอติ
กูเริ่มสิโมโหแล้วดนตรีสีมาเล่นเพลงพังขึ้นค่ะ
ดักบรรยากาศอะ
โอ๊ย มาพี่ มันคือเจ็บ
สันเอาเก้าอี้ไหมไอ้นางในสัน
ก็ยิบหัวบ่หูจังหีเต้าหีแว่นี่อย่างเลย ประตูสิเล่นสิล่มสิตายบนนอนเสือ
ปวดหัวไม่ได้กินกาแฟ
แต่กูสิเป็นสิตายบ่หูจักอีหยัง
โอ้ย
กูสิเหม็นดากกูสิเหม็นหมู โอ้กูเมื่อย
หมอลำเรียนกับแม่เจ้าภาพ
ตายซะแล้ว กูจะมาตายก่อนกันทั้งสองแน่
หมอลำผู้ชายเมาแม่กูได้ลูกแม่สิโอนอีก5,000เลย
หาพันอีกแล้ว หาพันอีกแล้ว เว้ย
อ๋อ อยู่ทาเก้านั่นล่ะ โอ้ยอยู่
เป็นยังครับแม่
อยากกระดูกแม่เฮ็ดคิว
เป็นยังครับ
เดี๋ยวมันสิรู้
ว้าย
วันนี้คนเยอะมากครับ
จะได้ไปตดใส่หมอลำ
เสียงอีครับแม่
เสียงหูหนวก บักลา
ครับ
โรคหัวใจแม่กำเริบผู้ใดบุเจ็บจิ๊บจิ๊บเจ็บจิ๊บจิ๊บนะ เช็คให้แม่ลูก
เดี๋ยวครับแม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูสูนแล้วกูสูนแล้วไปนั่ง
เอาคือเฮ็ดคือจังกูบ่ได้จ้าง
นั่งรถ
จ้า
เฮ้ย ดนตรีสีมาเล่นเพลงพังขึ้นค่ะ